สวัสดีครับ เป็นแบบฝึกหัดชุดที่2นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหัวและขาสัตว์นะครับ ซึ่งก็มีหลักในการคิดเร็วทำให้เร็วอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยครับนักศึกษาลองไป กดหยุดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดแบบทดสอบใต้คลิปมาลองทำดูนะฮะ จากนั้นก็ จับเวลาไว้นะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าตัวเองทำได้ถูกแล้วก็ทันเวลาที่จะใช้ในตอนที่สอบจริงหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็ มาเฉลยกันนะครับ ในแบบทดสอบชุดที่2นะฮะ ข้อแรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นโจทย์ประเภทที่3 ก็คือโจทย์ประเภทที่ไม่ได้ให้มาเป็นสมการหรือไม่ได้ให้เป็นจำนวนขามา แต่ว่าจะให้เป็นลักษณะของให้เราวิเคราะห์ตามสถานการณ์มากกว่า โจทย์บอกว่าห่านเนี่ยนะครับ มีมากกว่าสิงโตอยู่1ตัว สิงโตมากกว่านกกระจิบ2ตัวนกกระจิบมากกว่ากวาง3ตัว ไปเรื่อยๆแบบนี้โจทย์ก็จะมีกวางมากกว่าปลาไหล4ตัว นะแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่ารวมทั้งหมดเนี่ย60ตัว เขาถามว่าขาสัตว์ทั้งหมดมีกี่ขา ถ้าเราเจอโจทย์ในลักษณะนี้เนี่ยนะครับ ให้มองไปที่จำนวนสัตว์ตัวที่มีน้อยที่สุดก่อน ซึ่งถ้ามองอย่างนี้มันจะเรียงจากห่านมากกว่าสิงโต สิงโตมากกว่านกกระจิบนกกระบอกไปเรื่อยๆเนี่ยปรากฏว่าตัวที่น้อยที่สุดมันคือปลาไหล นะครับ ซึ่งมีปลาไหลอยู่4ตัว เราไปตั้งจาก คือปลาไหลเราไม่รู้กี่ตัวโทษที แต่ว่ามันก็ค่อยๆบวกกลับเข้ามาครับ เพราะเราต้องตั้งว่าปลาไหลเราไม่รู้กี่ตัว เราก็สมมุติว่าปลาไหลมีอยู่ x ตัว นะปลาไหลมี x ตัว จากนั้นพอเรารู้ว่าปลาไหลมี x ตัวนะ ก็ไม่รู้เท่าไหร่นะฮะ เราก็สามารถที่จะบอกสัตว์แต่ละตัวแต่ละตัวมาได้ นะครับ แล้วเราจำนวนสัตว์ทุกตัวมารวมกันเท่ากับ 60 พอเท่ากับ 60 มันก็สามารถหาปลาไหลได้ครับทีนี้ แล้วพอเรารู้ปลาไหลเราก็จะรู้จำนวนสัตว์ทุกตัว แล้วเราก็จะรู้จำนวนขาครับทีนี้ ลองดูนะครับ ขั้นตอนแรกครับให้ปลาไหลเนี่ยเท่ากับ x ตัวก่อน พอปลาไหลเท่ากับ x ตัวปั๊บเนี่ยนะครับ จากข้างหลังมาข้างหน้าเลยนะครับ ก็บอกว่ากวางมากกว่าปลาไหลอยู่4ตัว เพราะฉะนั้นกวางมันก็จะเท่ากับ x บวก4นะฮะ ทีนี้พอมาที่กวางปั๊บก็บอกว่านกกระจิบเนี่ยมากกว่ากวางอยู่3ตัวใช่ไหมครับ เมื่อกี้กวางมัน x บวก4ว่าเพราะฉะนั้น นกกระจิบเนี่ยมันมากกว่ากวางไปอีก3ตัวก็บวกเข้าไปอีก3นะครับ ก็จะกลายเป็น x บวก7สิงโตมากกว่านกกระจิบอยู่อีก2ตัว ก็ของสิงโตก็บวกเข้าไปอีก2ครับ ห่านมากกว่าสิงโตอีก1ตัว นะครับห่านมากกว่าสิงโต1ตัวก็สิงโตบวกเข้าไปอีก1ก็จะกลายเป็นห่านก็จะลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วสัตว์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ รวมกันได้60ตัว ทีนี้ไอสัตว์ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็เอาจำนวนเอาตัวเลขตัวที่เอาจำนวนสัตว์ของแต่ละชนิดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยบวกกันเข้าไปก่อน เพราะฉะนั้นบวกตัวแรกเลยเขาเอา x บวกมาก่อนครับก็จะได้เท่ากับ 5x นะครับ จากนั้นก็เอาตัวเลขพวกนี้บวกกันครับ9กับ1บวกกันเป็น10 7 30เป็น20 4 2 4 4 2ก็เป็นอีก10เป็น30เพราะฉะนั้นจำนวนสัตว์ทั้งหมดเนี่ย นะครับมันก็จะเท่ากับ 5x บวกกับ30นะครับ ซึ่ง 5x บวกกับ30เนี่ยก็บอกว่ามีทั้งหมดเนี่ย60ตัว เพราะ60มันจะเท่ากับ 5x บวกกับ30ถามว่า x เท่ากับเท่าไหร่นั่นคือเรากำลังหาปลาไหล นะครับ เอา30ไปลบทั้งสองข้างนะครับ ก็จะได้เป็น30เนี่ยเท่ากับ 5x เพราะฉะนั้น x ตัวเดียวก็จะเท่ากับ6ซึ่งมันเป็นแบบนี้เราก็จะได้ปลาไหลแล้วครับว่าปลาไหลเนี่ยมันเท่ากับ6ทีนี้สัตว์อื่นๆก็บวกไปตามที่ เราตั้งสมการไว้เมื่อกี้เนี่ยนะครับกวางก็จะกลายเป็น10นะครับนกกระจิบก็จะกลายเป็น13สิงโตก็จะกลายเป็น15ห่านก็บวกเข้าไปอีก1ก็เป็น16นะครับ แต่อย่าเพิ่งตอบนะเพราะว่าโจทย์ไม่ได้ถามว่าสัตว์มีกี่ตัวแต่ก็ถามว่าทั้งหมดเนี่ยมีกี่ขา นะ เราก็ต้องเอาจำนวนสัตว์เนี่ยนะครับไปคูณกับจำนวนขาก่อน ปลาไหลมี6ตัวแต่ไม่มีขานะครับก็ต้องเป็น0กวางมี10ตัว4ขาก็40นะครับนกกระจิบ2ขาสิงโต4ก็คูณขาจำนวนแบบนี้เข้าไปทุกตัว นะแล้วจากนั้นค่อยเอาจำนวนขาทั้งหมดเนี่ยนะครับมาบวกกัน นะครับก็จะเท่ากับ158นะครับข้อนี้ตอบข้อ4ต่อไปข้อ2นะครับมีนกอยู่10ตัวครับ มีขาเท่ากับจำนวนหนู ถ้าขาหนู เท่ากับหนูจำนวน1แล้วขาของหนูไปเท่ากับจำนวนไก่ ทั้งหมด อยากว่าไก่ทั้งหมดเนี่ยอยากรู้ว่าไก่ทั้งหมดมีกี่ขา นะครับก็ เจอโจทย์แบบนี้ก็ต้องแก้ไขตามสถานการณ์นะครับเขาบอกว่านกมีอยู่10ตัว ก็ตั้งว่านกอ่ะ10ตัวแต่ก็บอกว่ามีขาเท่ากับจำนวนหนู เพราะฉะนั้นขานกมันก็จะรวมกันเป็น20ขาซึ่งมันไปเท่ากับจำนวนหนู นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันกลายว่ามีหนู20ตัวแล้วนะครับ ต่อไปถ้าขาหนูเท่ากับจำนวนไก่ นะครับ20ตัวของขาหนูมันเท่ากับ80ขา 80 <coughs> ขาซึ่ง80ขามันเท่ากับจำนวนไก่ นะ ดังนั้นโจทย์ก็ถามว่าไก่มีกี่ขา ก็160ขานะครับคือฟังดูโจทย์แล้วมันเหมือนกับยากแต่จริงๆไม่มีอะไรเลยข้อนี้นะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ160ขานะครับก็คือตอบข้อ1ต่อไปข้อ3ครับ หนูกับนก นะหนูกับนก ถ้าเกิดนับขาหนู มากกว่าขานกอยู่ถ้านับขานะขาหนูมากกว่าขานกอยู่6ขา แต่ถ้านับหัวหนู ถ้านับหัวนกจะมากกว่าหัวหนูก็คือนกมากกว่าหนูอยู่6หัวหรือ6ตัวนั่นเอง นะครับอยากทราบว่ามีนกกี่ตัว โจทย์ถามว่ามีนกกี่ตัวนะครับเราก็โอเคครับตั้งตารางนี้ขึ้นมาก่อนเลย นะ ตารางเงื่อนไขขากับหัวนะครับเงื่อนไขนกกับหนู นะเอาขาขึ้นก่อนเราจะสี่ขาไว้ข้างหน้า นะครับ โจทย์ก็ถามว่าถ้านับขาเนี่ย ขาหนูมากกว่าขานกใช่ไหมครับขาหนูก็จะกลายเป็นหนูกี่ตัวก็ไม่รู้แต่ว่าพอรวมจำนวนขาแล้วมันต้องเป็น 4x มากกว่าให้ลบเลยครับมากกว่าก็คือมากกว่าก็ไปลบ ขานกมีกี่ตัวก็ไม่รู้แต่ว่าตัวสองขาก็ลบด้วย 2y นะครับมากกว่าเท่ากับเท่าไหร่มากกว่าเท่ากับ6ก็เท่ากับ6ไป นะครับ ในขณะที่เขาบอกว่าถ้านับหัวเนี่ย หัวนกนะครับมากกว่าหัวหนูอยู่6หัวเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้เราเขียน y ก่อนก็ได้ครับว่ามีนกไอ้ตัว โทษทีครับมี y และ y เนี่ย หรือนกเนี่ยนะครับมันมากกว่าหนูอยู่6เพราะฉะนั้น y เป็นบวกแล้วก็ไปลบกับ x นะครับ เท่ากับ6นะฮะ พอได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับก็ไปแก้สมการกันครับ อาจารย์ก็เหมือนเดิมนะครับก็ตั้งตัว y ให้ตรงกันก่อน นะฮะ โดยการที่เอาจำนวนหัวเนี่ยคูณ2นะครับคูณ2ตลอด เพราะข้างล่างก็พอคูณไปมันก็จะได้ลบ 2x 2y 12จากนั้นเอา2สมการเนี่ยมาบวกกันครับพอเราบวกกันปั๊บค่า y นี่ก็จะหายไป นะก็จะเหลือ 4 กับ 4x กับลบ 2x เอามาบวกกันก็จะได้แค่ลบ 2x ครับได้ลบ 2x เท่ากับ 18วัน x เดียวก็เท่ากับ 9 ทีนี้โจทย์เขาถามนกใช่ไหมครับตอนนี้เราได้หนูออกมาเพราะฉะนั้นก็นำค่าของ x เท่ากับ 9 เนี่ยครับ ไปแทนลงในสมการที่จริงแทนลงในสมการนี้นะครับ แทนลงในสมการหัวนะฮะมันจะง่าย นะครับ x เท่ากับ9แต่เนื่องจากว่ามันลบ x อยู่ก็กลายเป็นลบ9นะครับลบ9เท่ากับ6ลบ9บวก y เท่ากับ6ดังนั้นถามว่า y เท่ากับเท่าไหร่ก็ จากลบ9เนี่ยนะครับพอย้ายไปฝั่งโน้นมันก็จะกลายเป็น บวก9นะครับจะกลายเป็นบวก9นะฮะ6บวก9ก็เท่ากับ15เพราะฉะนั้น นกก็เท่ากับ15ตัวนะครับตอบข้อ1ไปครับข้อ4นะครับ นกกับหนูนับหัวรวมกันได้50หัวแต่ขารวมกันได้120ขา ข้อนี้ไม่ยากนะครับถามว่ามีหนูกี่ตัวนกกี่ตัวสร้างตารางขึ้นมาเหมือนเดิมครับ เพราะตารางนี้เนี่ยจะสังเกตว่าทุกครั้งที่อาจารย์สร้างเนี่ยนะครับตัวที่ต่างกันที่ต้องใส่อยู่ตลอดเนี่ยนะ คือ 4x 2y ตายตัว ข้างล่างก็จะเป็น x กับ y แต่อาจจะมีบวกลบในกรณีที่โจทย์มันไม่ได้ให้มาเป็นลักษณะเท่ากับก็ต้องไปแปลงเป็นลบเป็นอะไรพวกนี้ถ้าในกรณีที่ก็ให้มาน้อยกว่ามากกว่านะครับแต่ถ้าให้มาเท่ากันแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะลงตามตารางนี้เป๊ะเลย นะ พอได้แบบนี้ขั้นตอนที่2ก็คือ 2y อีกแล้วนะฮะ ก็คือเอา2ไปคูณเพื่อที่จะให้ y มันเท่ากัน นะครับ พวกเราทำตามเทมเพลตนี้นะครับจะได้ไม่ต้องไปจำอะไรมากมายมันทำให้กันคุ้นมือ พอ 2y เท่ากันปั๊บก็จับ2สมการเนี่ยมาลบกันเลยครับ พอลบกันปุ๊บเนี่ยนะครับ y กับ y เนี่ยเกลี้ยงไม่มี ส่วนตรงนี้พอลบกันจาก 4x 2x ก็จะกลายเป็น 2x เท่ากับ120 x เดียวก็เท่ากับ10ได้แล้วครับนี่เราได้หนูแล้วนะฮะ x เท่ากับ10ก็นำไปแทนตรงนี้ครับ นำค่า x ไปแทนในสมการที่2นะฮะ10บวกกับ y เท่ากับ50เพราะฉะนั้น10บวกกับอะไรได้50แล้วครับ10ก็บวกกับ40นะครับก็คือย้าย10ไป ลบออกจากฝั่งโน้นนะครับ เพราะฉะนั้น y เท่ากับ40ครับข้อนี้ก็เลยตอบว่า ตอนตอบเนี่ยดูดีๆนะครับเดี๋ยวหาได้แล้วไปตอบผิด หนู10ตัวนะครับ นก40ตัวตอบข้อ1นะครับ ไปข้อ5ครับ ขาหนูมากกว่าขานกอยู่24ขาแต่ถ้านับหัวแล้ว นก มากกว่าอยู่4หัว นะครับก็จะคล้ายๆกับข้อก่อนหน้านี้นะครับข้อ3คือโจทย์มีลักษณะที่ว่าไม่ได้ให้มาเป็นเท่ากันแต่ให้มามากกว่าน้อยกว่าเพราะฉะนั้นตัวที่มากกว่าเนี่ยให้เป็นบวก นะครับตัวน้อยกว่าให้เป็นลบนะ โอเคมาดูตัวแรกครับ โจทย์บอกว่าขาหนูก็คือตอนแรกเราก็ 4x 2y มาก่อนก็แล้วกันนะครับจากนั้น 4x ก็คือขาหนูมากกว่าขานกนะครับเพราะฉะนั้นขาหนูลบขานกก็ไปเลยครับ เท่ากับ24โอเค ทีนี้ พอมาในส่วนของหัว เขาบอกว่าหัวนกเนี่ยนะครับมากกว่าใช่ไหมหัวนกเป็น y เพราะฉะนั้นก็ y มากกว่า นะครับ y มากกว่า x นะครับก็ y ลบ x เท่ากับ3โอเคมันก็ตั้งสมการได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นครับก็เหมือนเดิมครับข้างบนเป็น 2y อยู่เพราะฉะนั้นทำข้างล่างให้เป็น 2y ข้างบนเป็นลบเพราะฉะนั้น2สมการนี้มาบวกกัน นะพอเราทำตัวนี้เป็น 2y เพราะฉะนั้น x ก็ต้องทำเป็น 2x ด้วยนะครับ3ก็ต้องทำเป็น 6 ด้วยก็คือเอา2คูณตลอด แล้วก็เอา2สมการมาบวกกันพอบวกกันปั๊บ y ก็จะหายไป นะก็ x ก็ มาจัดการกับลบ 2x เนี่ยนะครับ 4x ลบด้วย 2x นะฮะดึง x ลงมานะครับเอา4ลบ2ก็ได้แล้วกับ2 24เอาโทษทีบวกนะครับ แต่พอบวกมันบวกด้วยลบ2ก็กลายเป็น 2x 24นะฮะบวกกับ6ก็เป็น30เพราะฉะนั้น x ตัวเดียวก็เท่ากับ15เอา2อันตลอดนะฮะ ตอนนี้เราได้มาแล้วครับหนูเท่ากับ15นะข้อ2นะครับแต่โอเคเขาถามว่านกกี่ตัวหนูกี่ตัวลองหาไปถึงนกก็ได้นะครับ เอา15 x 15เนี่ยครับไปแทนในสมการที่2นะสังเกตว่าอาจารย์ก็จะทำเหมือนเดิมเหมือนเดิมคือถ้าเราตั้งฟอร์แมตแบบนี้ไว้เนี่ยทุกข้อมันก็จะเข้าสูตรนี้หมดเลย นะครับ x แทนด้วย15ใช่ไหมครับลบ x ก็เป็นลบ15 y เท่ากับ3ย้ายลบ15ไปฝั่งนู้นครับก็จะกลายเป็นบวก15เพราะฉะนั้น3บวกกับ15ก็จะกลายเป็น18 18คือจำนวนนกครับนก18ตัว นะฮะหนูคือตัว x 15ตัว นะครับตอบข้อ2ครับ โอเคครับลองไปตรวจกับคำตอบที่พวกเราทำมานะฮะ ว่า ถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อจะได้ประเมินตัวเองนะ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ